สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้โอจะพาเพื่อนๆมาทานข้าวที่บ้านเพื่อนนะคะ บ้านพี่สาวนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในสวนนะ มาชมสวนบางมุมกันก่อนนะคะ ที่เห็นแปลงผักทรงสูงแบบนี้พี่สาวทำเองนะคะ ทาสีเป็นสีชมพูด้วยน่ารักจังเลยนะคะ ก็จะมีกระเทียมใหญ่นะ ต้นกระเทียมสูงๆที่เราเห็นนี่นะ แล้วก็ผักชีนะ มุมนี้เราจะเห็นเป็นต้นผักชีด้วย เดี๋ยวเราจะเด็ดใบผักชีนะไปทำอาหารด้วยนะคะ พี่เขาปลูกสตรอเบอรี่ด้วยที่จริงปลูกหลายอย่างนะคะ แต่เราพามาชมแค่บางส่วนของมุมสวนเท่านั้นเองนะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นดอกไม้นะคะ ถัดมาที่โต๊ะอาหารของเรานะคะ เราเตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เห็นเนี่ยก็คือผักหลากหลายนานาชนิดนะคะ จากสวนนะคะ จากสวนด้วย แล้วก็มีบางส่วนที่ซื้อมาเท่านั้นเองนะคะ วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างเอ่ยนะ ที่เห็นนี้มีแน่นอนนะ ย่างเนื้อนะ มีเนื้อด้วยนะคะ แล้วถัดมาก็มีนี่นะของโปรดเลยนะคะ เป็นปลานะคะ ปลาแมคเคอเรลนะคะ ย่างนะคะ เราจะมากินเมี่ยงปลากันนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเป็นอารมณ์ย่างเนื้อก็กินเนื้อ ใครที่ชอบปลาก็กินปลา แล้วก็ผักมาเป็นส่วนนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ ส่วนหม้อนี้นะคะก็เป็นน้ำเงี้ยวนั่นเองนะ เราจะทานขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วย ใครที่ชอบอารมณ์ขนมจีนก็ทานขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะ ก็ขออนุญาตมาเอนหลังนิดนึงนะคะ ส่วนนี้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียวนะคะ ยังออกแค่ลูกเล็กๆเอง แล้วก็ปีนี้ไม่ดกเลยนะคะ เราทานข้าวเสร็จแล้วขออนุญาตเอนหลังนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่มารับชมจนจบคลิปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยความอิ่มอร่อย แล้วก็เป็นมิตรมากมายจากเพื่อนในต่างแดนนะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ